ผมนะครับมีอะไรจะมาแนะนำให้กับแฟนๆที่เป็นแฟนคลับของโซเวรีนะครับ ก่อนที่จะถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ อย่าลืมไปซื้อหมอน
ไปซื้อหมอนมาจิกกันนะคะ
อ่า
ใครยังไม่มีหมอนนี่รับรองว่าได้จิกคนอื่นแทนนะคะ ต้องไม่ได้ไปซื้อหมอนแล้วค่ะ
ใช่หมอนหนาๆแบบนี้รับรองได้เลยว่าขาดแน่นอน
เหรอ
ซื้อสักร้อยใบ
ขนาดนั้นเลย
ครับ
อ๋อ
ทำไมต้องซื้อหมอนอ่ะ
ฮะโอ้ยไม่อยาก spoil เยอะ เพราะความจิ้นความจิกมันมีเยอะมากครับ
นิดนึง ในขอโชว์หน่อยดิยังไงอ่ะ
มันได้เลยเหรอแม่
ฮะ
แม่เอาอีกแล้วแม่แม่จ๋า
ฮะ
<laughs> แม่จ๋า
แม่จ๋าแม่จ๋า
เออหาใจก็อยากหน้าแดงอย่างนั้นอ่ะ
อย่างนี้เลยอะใจอยากแต่ไม่กล้า
อุ๊ยอุ๊ย
หึ
ยังนะอะไรนะ
อุ๊ย
หลังหมอนไป หลังหมอนนี่
กลัวอันนี้
ฮะ
เอาหมอนมาปิดที่หลัง
ใช่ไหม
อ๋อเราสามารถฟังและทำได้เลยเหรอ
หมอน เออ
เอออ่ะโอเค